สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ หลังเลิกงานมามีตั้งใจนะคะ ว่าจะไปซื้อของแต่งสวนผักของมี่ตั้งใจจะไปซื้อหลายวันแล้วนะคะ แต่ไม่มีเวลาแหล่งประจำของมี่นะคะ
และ
หลักๆก็จะมีอยู่ 3 ร้านนะคะ ร้านแรกเนี่ยก็จะเป็น Canadian Tire ส่วนห้างที่ 2 ที่มี่ไปเดินเลือกของบ่อยๆเนี่ยร้านเนี้ยนะคะห้างเนี้ยจะมีของค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยก็คือ Tiger Giant นั่นเองส่วนแหล่งสุดท้ายเนี่ยมี่เชื่อนะคะว่าหลายๆ คนจะต้องไปเดินซื้อของกันมากที่สุดนะคะ ก็คือดอลลาร์มาซึ่งถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยก็อารมณ์นะคะร้านขายของ5เหรียญ10เหรียญ5บาท10 บาทอะไรประมาณนี้ลองมาดูนะคะว่าของที่ได้มาวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกที่มี่ตั้งใจจะไปซื้อเนี่ยก็คือไฟอะนะคะมี่ตั้งใจจะซื้อเป็นตุ๊กตานะคะ เป็นไฟโซลาร์เซลล์เวลากลางคืนมี่เดินออกไปอะนะคะ บางทีมันอาจจะมองไม่เห็น ซึ่งก็ได้มา 2 ตัวนะคะ อันแรกจะเป็นน้องแมว อีกตัวนึงจะเป็นน้องหมาจ้ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ หลังบ้านเราก็มีไฟนั่นแหละ มันก็มีหลอดไฟแต่เราก็คืออยากจะได้ decor ที่มันมาแต่งสวนผักของเราไง และอย่างที่2เนี่ยที่ตั้งใจจะไปซื้อเนี่ยก็คือกังหัน คือตอนนี้นะคะผักบุ้งของมี่ที่มี่โปรยเอาไว้เนี่ยตอนนี้มันกำลังจะขึ้น แล้ววันก่อนเนี่ยมี่เห็นนกจ้ะน้องนกมาคีบออกไปกินคาบไปกินหรือว่าคาบไปเล่นเนี่ยอันนี้มี่ไม่รู้นะ แต่ที่รู้เนี่ยมันหลุดออกมาจากในดินจ้ะก็เลยตั้งใจไปซื้อกังหันมานะคะ เพื่อมาเสียบข้างๆแปลงของนะคะ ผักบุ้งนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะ
ค่ะ
decor ของมี่เนี่ยมันก็จะมีของปีที่แล้วด้วยนะคะมี่ก็เลยเอามาผสมผสานกันค่ะซึ่งตั้งแต่ย้ายแปลงผักนะคะ
ค่ะ
มาไว้ตรงนี้มี่บอกตามตรงเลยนะว่ามี่มีความสุขมากๆทุกๆเช้านะคะ
เลย
ที่มี่ตื่นขึ้นมาไม่ว่าจะทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ยตี 5กว่าๆเนี่ยมี่ถือแก้วกาแฟนะ มานั่งดูแปลงผักซึ่งมันเป็นแปลงเล็กๆเองนะแต่มี่กลับมีความสุขมากๆเลยอันสุดท้ายอันเนี้ยนะคะ
และ
ก็คือกังหันที่มี่ไปซื้อมา ก็ลองหมุนๆดูนะคะ ก็โอเคมันก็ใช้ได้ ส่วนแปลงผักนะคะ ที่มี่ทำในปีนี้มี่ตั้งใจนะคะ ว่าจะทำอันไหนที่มันติดขัดของปีที่แล้วเนี่ยปีนี้มี่จะมาแก้ไขยกตัวอย่างเช่นนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยมี่จำได้ว่ามี่ทำค้างนะคะทำค้างเพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์ผักเลื้อยใช่ไหมพอเวลาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมี่กลับมีความรู้สึกว่ามันถี่เกินไปผักที่เลื้อยนะคะ
แต่ คือ
มันไม่สามารถรอดในรูของปีที่แล้วได้ปีนี้นะคะ
ส่วน
ก็ดูไว้นานแล้วนะคะ ว่าตั้งใจจะทำค้างไม้เลื้อยแบบนี้ เพราะว่ามันสามารถเก็บนะคะ ไว้ใช้ในปีต่อๆไปได้ส่วนมดแมงนะคะทากหนอนอะไรพวกนี้ที่กัดกินผักของมี่ปีที่แล้วปีนี้นะคะ
ได้ แล้ว
ก็เลยทำมุ้งครอบนะคะ มากันแมลงโดยและที่สำคัญนะคะ
ตรง
ก็ย้ายนะคะ แปลงผักมาไว้นะคะ ตรงที่มันมีแดดมากๆด้วย ดังนั้นมี่คิดว่าปีนี้นะคะทากหนอนอะไรพวกนี้น่าจะน้อยถ้ามีจริงๆเนี่ยมี่ก็ซื้อถ่านซื้ออะไรมาเรียบร้อยแล้วนะถ่านเนี่ยซื้อมาเป็นกระสอบเลยนะเพื่อนๆทีนี้มาดูอันนี้กันบ้างอันนี้นะคะมี่ซื้อมานะคะ
นะ อัน
ตั้งใจว่าจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาเดินอะไรแบบนี้หรอกก็คืออยากจะตกแต่งให้มันสวยๆเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วนะคะ
เอง
มันจะมีแบบเป็นก้อนหินเป็นอิฐเป็นอะไรแบบนี้ด้วยนะแต่แปลงผักของมี่เนี่ยมันเป็นไม้มี่ก็เลยคิดว่ามี่อยากจะได้แบบนี้มากซึ่งอันนี้นะคะมี่ลืมบอกไปว่ามี่ซื้อที่ดอลลาร์มานะ
นะ กว่า
อันนึงนะคะ ราคาอยู่ที่5เหรียญเองนะทุกคนสามารถไปดูได้เลยนะคะ
ซึ่ง
มีหลากหลายแบบมากๆเลยจากผู้หญิงคนนึงนะคะ
เลย
ที่ไม่เคยนะคะทำสวนผักมาก่อน แต่ตอนนี้บอกตามตรงนะเฮ้ยทำไมเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆในแปลงผักแปลงเล็กๆแปลงนี้ได้เวลานั่งพักแล้วนะคะ
อัน
ทุกคนมาชื่นชมบรรยากาศนะคะ แปลงผักเล็กๆของมี่กันวันนี้นะคะ
ส่วนค่ะ
ก็พาเพื่อนๆมาชมแปลงผักเล็กๆของมี่นะคะ วันหน้ามี่จะมาอัปเดตใหม่นะคะ ทุกคนยังไงมี่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ
ยัง
ที่ผ่านเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ค่ะ วันหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ